ได้ครับผม อ๋อตาเนี่ย
พี่ตัวสั้นไม่อาจจะไม่ถึง
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับอนุโมทนาด้วยนะครับสาธุ
คุณวาสัน สวัสดีค่ะ
ครับ
ถ่ายรูปหน่อย
อ๋อได้ครับได้เลย
เดี๋ยวเอาหมอนให้ด้วยนะคะ
ขอถ่ายรูปกับแอปมินแหลมหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
ถ่ายให้ไหม
โดนทวงหมอนนะคะ
ถ่ายรูป
เอาถ่ายให้หน่อย
ดูแลสุขภาพนะคะ
เห็นหลายรอบแล้วสิ
ขอบคุณครับ
ถ่ายทุกทีเอาเอาเอาภาพคู่ค่ะ
สาวนะคะจาก ที่
เอาภาพถ่ายเนาะ
จ้ะ
นี่นี่นี่อ่ะหนึ่งสองสาม
ต้องรีบกลับแล้วนะคะ
ป้าไม่สบายเนี่ยอุตส่าห์มา
ครับ
แอบมา
โอ้รักษาสุขภาพด้วยนะ
เพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เขาไป
เชิญ
เอาใจ
บวชแล้วก็
ค่ะ
ลูก
ไป
ขอภาพกับอาจารย์นะคะ คิวถ่ายภาพก็ยาวยิ่งกว่าซีนนะคะ ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับอนุโมทนาด้วยครับพี่ขอบคุณครับ
อะไรนะคะมอบให้สำหรับ คนที่ได้คำถามแรกนะคะเพราะว่าถ้าถ้าเอาสิบคำถามดิฉันจำไม่ได้เลย
ดื่มกาแฟวันละกี่แก้วคะ เอ่อสองสามแก้วแหละประมาณนั้น
โอเคค่ะ
โดยประมาณนะสองสามแก้ว แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมกินวันละสิบห้าแก้ว สมัยทำงานหนักๆอะ แฮกกาทอนมาแบบว่านอนอดหลับอดนอนมาราธอนกันไปเลย
พรุ่งนี้นะต้องขึ้นเหนือขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ
แอดมินพี่โทก็คิดถึงนะคะอ๋อคิดถึงพี่โทใช่ไหม
ไปทุกจังหวัดของประเทศไทย คิวแน่นไปถึงอีกสิบปีข้างหน้า
แฟโน่เย็นน้อยหมายถึงอเมริกาโน่ใช่ไหม
ไม่ใช่ พรุ่งนี้ไลฟ์สดไหมคะพรุ่งนี้ไม่มีไลฟ์นะคะเพราะว่าเดินทาง
หวานน้อยฮะหวานปกติผมไม่กินหวานปกติก็จะเป็นแบบกาแฟดำไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะเดินทางไปภาคเหนือ ไปเจอกันที่ไหนคะ
ไม่ใส่น้ำตาล
ฮะ
พี่โทสูงมากพี่โทน่าจะสูงร้อยเก้าสิบได้มั้ง
เรือนจำหญิงสุดยอดเลยค่ะอาจารย์ ไปหมดเรือนจำห้างสรรพสินค้า
ผมไม่ถ่ายรูปเท่าอาจารย์หรอกครับดูดูแถวให้ดูแถวก่อนโน่น
ขึ้นเหนือล่องใต้ อาจารย์เบียร์เท่านั้นนะคะ
ยังอยู่เลยโน่นโน่นอยู่หน้าธนาคารนู่นปลายแถวนู่น
อยู่ทั้งวันเหรอคะอยู่ในเรือนจำทั้งวันขอเข้าเรือนจำไปพักผ่อนหนึ่งวัน
เลยไปอีกนู่นเห็นไหม แถวยาวเบื้อยนะฮะแถวยาวเบื้อย
โอเค นะคะ สุดยอด
อ้าวพี่เอมเหรอพี่ชาเอมใช่ไหม
แต่อาจารย์ดูไม่เหมือนใน TikTok เลยนะคะ
หนังเกี่ยวกับอะไรผมช่วยขายหนังสือเหรอ
ใน TikTok ใน ตัวจริงดูดูแบบว่า
ทำไมยังขาวหมายความว่า
เรียบร้อยนะคะ
<laughs> อะไรคือทำไมยังขาว
สุขุมนะคะสำรวมสุดๆแต่ใน TikTok คือ
ขอดูหน้าตากล้องหน่อย นี่ นี่พี่ป๊อปนะฮะเป็นตากล้องของเรานะเออไอปัดปัดไปไหนไม่รู้
ยังไม่ด่าใครเลย แต่ว่าวันนี้ไม่รู้ว่าโดนมนต์สะกดอะไร
นู่นปัดนู่นตากล้องเรานี่นู่นตากล้องเห็นเปล่า
โดนสังกัดจนเราไม่โดนด่าเลยกระโถนไม่ได้ขยับเลยวันนี้
นี่ตากล้องนี่ก็ตากล้องนี
โอเคไม่บิน่นะคะ
ตากล้อง อ่าใครอยากเห็นหน้าตากล้องนะฮะ
ตื่นทำสร้างรักสร้างแรงบันดาลใจนะคะ
อ๋ออยากเห็นหน้าคนพูดใช่ไหม ไหนว่าใครถือไมค์อ๋อนี่ไงนี่ไงคนพูดคนพูดอยู่นี่ทุกคน
ต้องรีบถ่ายภาพเก็บไว้นะคะเพราะอีกหน่อยเดี๋ยวอาจารย์เบียร์
นี่ฮะเอ็มซี
ไปบวชแล้วเข้าป่าแล้ว
อ่าเอ็มซี
นะคะเพราะว่าวัดที่อาจารย์ไปบวช
นะฮะคนพูดอยากเห็นหน้าคนพูดให้ให้ดูแล้วนะ
คือ เป็นวัดที่เหมาะกับการปฏิบัติล้วนๆนะคะเข้มข้นนะคะเข้าป่าใช่ไหมคะแต่พรุ่งนี้เข้าเรือนจำก่อน
ชมพิธีกรด้วยเออ ตาแหลม พรุ่งนี้แหลมนอนเรือนจำไหมไม่นอน
โอเคค่ะ
ใครจะไปนอนกับเรือนจำวะ
นะคะ
ขอหวยหน่อยเดี๋ยวก็โดนกระโถน อยู่ใกล้ๆผมโดนแก้วกาแฟผมนะ
อ่านะคะ
ผมชอบกาแฟดำเหมือนกันใช่ไหม
อุ้ยใส่เสื้อคนตื่นทำด้วย น่ารักมากเลยค่ะ
เขาแจกอะไรคะเขาแจกนี่พี่โทเขาเอาขนมปังมาให้แหละทุกคนนี่เป็นขนมปังของพี่โท
ได้รับขนมด้วยนะคะ เปิดกล้องรอได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะเลิกเป็นเจ๊แล้วใช่ไหม
เลิกไปเลิกแล้วครับผม
โอ้โหคุยยาวไปถึงห้าโมงนะคะไม่ใช่
<laughs> เป็นไม่ได้
โดน
ถึงแค่
โดน
โดนอาจารย์
ตรงนี้นะ
ด่าเออเดี๋ยว
ว่าใช่ไหม
เดี๋ยวอาจารย์ตกใจหกโมงไม่ได้
เดี๋ยวโดน
ใช่
กลับแน่ๆ
บอกว่า
อืม
เลย
เพอเจอ
ถึงตรง พี
อืม
ปังโย
ทีดีนะคะตรงนี้เองนิดเดียวค่ะ
เป็นแค่วันเดียวพอเป็น special
ตอนนี้กระแสของอาจารย์คือ
อ่ะนี่ให้ดูขนมปัง
มาแรงมากๆไม่มีใครเอาเขาลงจริงๆนอกจากลิฟต์ที่กดเองเท่านั้น
นี่ขนมปัง นอกจากลิฟต์เออ เออ
นะฮะ
นี่ฮะนี่แบบนี่ นี่ขนมที่พี่โท
อันนี้เป็นขนมนะคะสวัสดีแฟนคลับทางบ้านด้วยนะคะทั้ง YouTube TikTok นะคะมีขนมแจกด้วยนะจากทางโรบินสันนะคะตอนนี้อาจารย์กำลังถ่ายภาพอยู่นะคะฝั่งนี้นะคะบรรยากาศคือ
เออ เอ อ พี่โทไม่ได้เอามาถ่ายเออ
ไม่ได้ขายนะคะ
เอามาแจกจ้า
เอามาแจกเอามาแจกบรรยากาศสบายๆขนมมีหลายแบบแต่ว่าไม่ได้ให้เลือกเดี๋ยวเราสุ่มให้เพราะว่าอร่อยทุกอย่างนะคะ
แอนแหลมไม่น่ารอดมาถึงวันนี้หมายความว่าอย่างไร
ตอนนี้ทางบ้านว่าไงบ้างคะคุณทางบ้านตื่นเต้นกับเราไหมคะ
มีเขาบอกพี่พิธีกรน่ารักเออ
อุ้ยพี่พิธีกรน่ารักขอบคุณค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
ไปแถมนี้แถมขนมปังแถมขนมปัง
แถมขนมปังโอเคนะคะแล้วก็ให้พิธีกรจ่ายภาษีสามพันห้านะคะ โอเคนะคะ
เออ
อุ้ยมีกระเป๋าคนตื่นทำด้วยน่ารักจังเลยค่ะ
ไหนใครถามเรื่องอะไร แอดจะเปลี่ยนมุม
อ๋อ โอ้โห
ล่ะแหลมโกหกผมโกหกเรื่องอะไรฮะ
ดิฉันไม่เห็นจะมีของเขาเลยต้องไปซื้อใช่ไหมคะโอเคค่ะ
มีคนพิมพ์จริงๆว่าพี่พี่พิธีกรน่ารักผมไม่ได้โม้นะ
นะคะ กระเป๋าคนตื่นทำมาใหม่ล่าสุดเหรอคะ item ใหม่
แอดส่งขนมมาค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ เชิญเลยค่ะถ่ายภาพได้เลยนะคะ
หยิบให้หน่อย
มีห้าลายเลยเหรอคะส่วนเสื้อคงต้องรอเพราะว่าอาจารย์ได้บอกเรียบร้อยแล้วว่าขายตามอารมณ์เท่านั้นนะคะ
หยิบแล้วให้ โยนเข้าไปในจอใช่ไหมฮะ เปลี่ยนมุมทำไมเรื่องของผมฮะ ถามทำไมเนี่ยเปลี่ยนมุมทำไม
หนึ่งสองสามค่ะ
จะให้ดูหลายๆมุมไง
รับขนมด้วยนะคะ
อยากได้หนังสือค่ะรอซื้อนะฮะพรุ่งนี้อาจารย์ขายหนังสือมีหมื่นเล่มนะหนังสือมีหมื่นเล่มนะฮะ
หนึ่งสองสามสวยงามค่ะ อีกนิดเดียวค่ะอาจารย์ขาอีกประมาณพันห้าร้อยคนเท่านั้น
หนังสืออาจารย์หนังสืออาจารย์นะฮะขอดูแอดต้นนี่พี่ต้นอยู่นี่
ให้กำลังใจมากอาจารย์บอกนะคะ
This is a พี่ต้น
เชิญเลยค่ะ อย่าลืมติดแฮชแท็ก
เดี๋ยวผมจะไปตรงโน้นโอ้ยนี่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 เดี๋ยวผมจะไปช่องตรงนั้น
โรบินสันไลฟ์สไตล์ฉะเชิงเทราแฮชแท็กคนตื่นธรรมกันด้วยนะคะ
จะไปช่องตรงโน้นโน่น พอไปช่องตรงโน้นแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายเข้ามาทางนี้ เข้าใจไหม
ตื่นเต้นมากเมื่อคืนนะคะตื่นเต้นมากที่จะได้เจออาจารย์เบียร์
เล่นประมาณกี่บาทครับ แอดมินต้นตามอาจารย์ทุกงานเกือบเกือบทุกงานนะพี่ต้นถ้าถ้าพี่ต้นไม่ติดงานพี่ต้นก็จะมานะ
อุ้ยอาจารย์จัดแจกด้วยนะคะ หล่อ เชิญเลยค่ะ รับขนมด้วยนะคะขนมคือทำมาประมาณแปดหมื่นชิ้นได้นะคะ
นี่ฮะอ่ะเดี๋ยวจะให้อยู่ตรงนี้แป๊บนึงเพราะว่าผมเมื่อยผมจะกินกาแฟ
แจกทั้งวันแจกทั้งวันมีไม่อั้น
โอ้ไม่ร้องไม่ร้อง
วันนี้ต้องขอขอบคุณทางศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ฉะเชิงเทรานะคะ ขอบคุณทีมงานคนตื่นธรรมขอบคุณท่านอาจารย์เบียร์คนสำคัญของเรานะคะ
มีแก้วขายยังคะยังจ้า
วันนี้เรียกได้ว่าเป็น exclusive สุดๆนะคะ โอ้โหขนมดิ้นได้นะคะ
ได้กาแฟแล้วเริ่มดีด ใช่เริ่มดีดมากดีดอย่างนี้
มันบินมันบิน
แน
อันนี้เป็นขนม่ที่ไม่ธรรมดา ขนมพิเศษนะคะ
แอดแหลมคนทุกงาน
รับโตเตอรี่ด้วยนะคะ เป็นยังไงคะมาฟังเสวนาคนตื่นธรรม ได้ฟังธรรมได้ถ่ายภาพกับอาจารย์เบียร์
ไปอยากกินกาแฟบ้างไปชงเลยจ้า
ได้กินขนมอีกด้วย นะคะ
หนังสือของอาจารย์เกี่ยวกับอาจารย์ครับผม
เชิญเลยค่ะ
ถ้าเป็นหนัง หนังสือของอาจารย์ไม่น่าจะใช่ของโดรา
ตอนนี้นะคะทางบ้านน่าจะตื่นเต้นไปพร้อมๆกันกับเรานะคะ
ไม่น่าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับโดราเอมอน
นี่นะคะ ตากล้องดื่มน้ำแล้วนะคะ ไม่ไหวคอแห้งนะคะ
ตอนเย็นไปไหน
สามช่องทางนะคะตอนนี้ไลฟ์สดเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราแอบเข้าไปส่องเลยดีกว่า
ตอนเย็นอาจารย์มีประชุมจ้า
สามช่องทางก็จะมีเป็น TikTok YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook ของท่านอาจารย์เบียร์นั่นเอง
ขอบคุณแหลมนะครับที่ดูแลอาจารย์เป็นอย่างดีแอดมินทุกคนก็ดูแลอาจารย์เป็นอย่างดีเลย
ชื่อว่าคนตื่นธรรมนะคะเข้าไปได้เลยระวังหน้าจอกันด้วยนะคะ
ขอบคุณต้องขอบคุณแอดมินทุกคนด้วยนี่นะฮะทุกคนเลยนะครับผมนี่พี่ๆทุกคนนะมาสละจาคะสละเวลาสละ
เราอยู่กันที่โรบินสันฉะเชิงเทรานะคะ
เวลาส่วนตัวสละ ทรัพย์ส่วนตัวอย่างเงี้ยมาช่วยอาจารย์มาได้ช่วยพระศาสนานะฮะให้ทุกคนที่แบบเป็น เอฟ ซี อาจารย์เนี่ยได้ถ่ายรูปกับอาจารย์ได้ดูแลคิวงานเอ้ยไม่ใช่ดูแลคิวงานได้ดูแลคิวถ่ายรูปนะฮะต้องขอบคุณแอดมินทุกๆคนเลยนะครับผมที่
เดินทางปลอดภัยนะคะ รับขนมกันได้เลยนะคะ
เป็นมาเป็นมาช่วยอาจารย์นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแต่ละคนก็จะแบ่งหน้าที่กันพี่โทก็จะดูคิวนะฮะปัดก็จะถ่ายรูปนะครับ อ่าแล้วก็จะมีตากล้องตากล้องนะครับทุกๆคนเลยนะ
ตอนนี้นะคะโอ้โห มีผู้ชมในช่องนะคะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะพี่ต้นก็จะดูเรื่องความปลอดภัยนะฮะ
ทาง TikTok นะคะประมาณสามพันคนสุดยอดเลย
เอ็ม
โอ้โหมีคอมเมนต์บอกว่าอาจารย์
หนังสืออะไรพี่จะช่วยขายหนังสืออาจารย์หนังสืออาจารย์ครับเอ็ม
เสวนาธรรมเสวนา
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวถ่ายรูปลงไปในในกลุ่มให้อ่า หนังสืออาจารย์มีลายเซ็นทุกเล่มไหมก่อนส่งถ้าเป็น
ฝาก ดูแลอาจารย์
pre-order อาจารย์เซ็นกับมือเองทุกเล่มแต่ตอนเนี้ยถ้าสั่งใน TikTok
มีคนบอกว่าอย่าโดนตัว
ถ้าสั่งใน TikTok ก็จะไม่มีลายเซ็นอาจารย์แล้วขอโทษครับขอโทษครับ
ยังนะคะยัง
ขออภัยครับ ให้ดูแถวสูงๆอ่ะ
สุดยอดเลยค่ะทีมงานอาจารย์เบียร์นะคะ
วู
นี่โอ้โหให้ดูบรรยากาศแถวยาวแถวยาวเลยค่ะ
้ อ่ะ นั่นแถวเห็นแถวเปล่า
แถวรอต่อคิวยาวๆไปเลยนะคะ
อ่ะ
ถ้าใครไม่อยากเข้าคิวก็
ขอบคุณแอดมินทุกคนครับคืนนี้รับให้สบาย
แอบถ่ายรูปอาจารย์เบียร์ตรงนี้ได้นะคะ
เพิ่มหอหีบหน่อยก็ดีนะ
ก็จะเห็นแต่อาจารย์เบียร์ไม่เห็นตัวเองนะคะ
พอรับรับแล้วมันไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ
เดินทางปลอดภัยนะคะรับขนมได้เลยค่
หลับให้สบายนะ ขอบคุณแอดมินทุกๆคนเลยนะครับจัดระเบียบได้ดีมากนะ
วันนี้สนุกมากนะคะ รับขนมกันด้วยนะคะหนึ่งสองสามแชร์
จริงๆอ่ะหนังสือจะเป็นเกี่ยวกับประวัติของอาจารย์แล้วก็หลังๆก็จะเป็นเรื่องที่แบบ
มีเอียงซ้าย
อาจารย์อาจารย์ตอบคำถามและนิดหน่อยอืม ก็จะเป็นประวัติแล้วก็เรื่องของธรรมะนะฮะเขาก็จะมา
ค่ะ รับขนมด้วยนะคะ
เป็นคำถามแล้วก็จะมีคำตอบของอาจารย์อยู่นะครับ
วันนี้สุดยอดเลยนะคะ
คุณพูดเก่งจังเลยขอบคุณครับจริงๆผมพูดไม่เก่ง
ปกติเวลาอาจารย์ไปออกงานก็จะต้อง
ผมเป็นคนเงียบๆ
ถ่ายภาพตอนจบแบบนี้ยาวๆแบบนี้เลยใช่ไหมคะทุกจังหวัดโอ้โห
ติดตามดูไลฟ์สดอาจารย์มีความสุขกับดูข่าวสารทั่วไปค่ะขอให้ได้อัดได้ทำนะอนุโมทนาด้วยนะครับ
ทุกงาน อาจารย์เมตตามากๆนะคะหมายความว่าสมมติดิวมาพูดหนึ่งชั่วโมงถ่ายภาพอีกสองชั่วโมง
ไปซื้อใน TikTok สามร้อยหกสิบ บาทใช่จ้า
สามชั่วโมงไปเลยโอ้โห
แอดหมีไปไหนน่าจะเข้าห้องน้ำหรือไม่ก็ไปคุยโทรศัพท์นะฮะเคลียร์งานเคลียร์งานนะ
ค่ะยืนจนปวดหลังเลยนะ ขอบคุณค่ะ
โรบินสันที่ไหนคะโรบินสันที่ฉะเชิงเทราครับผมโรบินสันไลฟ์สไตล์ฉะเชิงเทรานะฮะเงียบจริงเหรอ
ฉะเชิงเทรานะคะวันนี้ ถ่ายภาพหนึ่งสองสามสี่แชร์
เงียบจริงถ้าอยู่เฉยๆถ้าอยู่แบบ อยู่
วิมีคนขอถ่ายรูปกับพิธีกร
หมายถึงว่าถ้าสมมติกลับห้องไปอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยพูดนะ
ขอบคุณค่ะอีกทีนะคะ
หรืออยู่กับถ้าอยู่กับผมเนี่ยผมก็ไม่ค่อยพูดนะเอาจริงๆ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ระวังสลับกล้องกันนะคะของอีกท่านนะคะแต่ได้รูปของอีกคนนะคะ มีเหตุการณ์นี้บ่อยไหมคะ
เข้าไปได้หรือเปล่า
น่าจะโดนนะคะพิธีกรบ่อย
ถือได้ไหมเอาไปด้วยเอาไปด้วยเอาไปด้วย
ไปยายพานไปด้วยไหม
เข้ามา
ทำไมไม่เข้ามาล่ะ
สวัสดีครับพี่
รับขนมด้วยนะคะ
เอาแม่ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน แอดมินแหลมถ้าเจอแอดมินทุกรอบถ่ายรูปทุกรอบได้ไหมได้ครับ
เตรียมกล้องไว้ได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณคร
แฟนคลับัอาจารย์ทั้งนั้นมีใครมาจากต่างจังหวัดไหมคะ
บ แอดแหลมอย่าไปขอขนมนะในเรือนจำอ่ะ
มีใครเดินทางมาไกลไหมคะ หรือว่าเป็นชาวแถวนี้ทั้งหมดเลยอีกนิดเดียวค่ะอาจารย์อีกประมาณนิดเดียวเท่านั้นนะคะ
อ๋อขนมน้าเหรอมันคืออะไรฮะ ผมไม่ไม่กินหรอก แอดหมีคุยโทรศัพท์ใกล้อาจารย์ นะ คนตื่นคุยหนุ่มโคราชอนุภาพวันไหนครับยังไม่กำหนดวันจ้าเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีนะเดี๋ยวมี
แต่ว่าโอเคค่ะ
คนตื่นคุยยังยังไม่ได้กำหนดวันเลยอาจารย์ยังไม่สะดวกนะยังไม่ว่างนะฮะเดี๋ยวคุยกันก่อนอืมคุยกันก่อน
รับกล้องทางนี้ได้เลยนะคะคุณแม่
แอดแหลมไม่อ่านในนี้เหรออ่านสิจ้าเนี่ยอ่านอยู่จ้า
อย่าลืมรถเข็นนะคะ ไม่งั้นทรัพย์สินของท่านอาจตกเป็นของเรา
ยิ้มสู้กล้องค่ะอาจารย์
ล้อเล่นนะคะ
อาจารย์ยิ้มแห้งแล้ว
รับขนมเลยค่ะ
เออ เสร็จจากเรือนจำอาจารย์ไปไหนต่อจ้าอาจารย์ไปขึ้นเครื่องบินกลับกลับกรุงเทพจ้าพรุ่งนี้ไลฟ์แทนอาจารย์เลยค่ะผมเข้าเรือนจำพร้อมอาจารย์ <laughs> ยายแหลมน้ำพริกหมดยังดูในตะกร้าได้เลยจ้าน้ำพริกน่าจะใกล้หมดแล้วมั้ง
อีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ
หรือไม่ก็หมดไปแล้วไม่รู้เหมือนกันนะเออหนมนาคืออะไรอ่ะ
รับขนมด้วยนะคะเชิญเลยค่ะ เจอตัวจริงแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เมตตาเจโตวิมุตติ จะถามตอนนี้เหรอฮะ
เหมือนใน TikTok หรือเปล่า เชิญเลยค่ะรับเบเกอรี่นะคะ
โอ้
คุณป้าคะ มีขนมปังด้วยค่ะ
นมนะคือมุกสิบแปดบวกเอาเหรอ
อะไรนะคะ อ่าค่ะ มีถุงมีถุง
เคย พาพี่อ้วนเดินทางปลอดภัยนะ
หนังสือสั่งในนี้ได้
สั่งใน TikTok
สั่งในของนั้น
TikTok TikTok ครับพี่อ้วนครับพี่อ้วนสวัสดีครับ อะไรอ่ะ แอนแอนแหลมเคยถูกพี่ธงธงหอมแก้มเหรอคะใช่ครับ อ๋อหนุ่มนะสับในเรือนจำ ในในเรือนจำเอามือถือเข้าไปไม่ได้นะขนาดนาฬิกาที่เป็นแบบพวก Apple Watch อะไรอย่างเงี้ยก็เอาเข้าไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้ว พวกอ่าพวกผมจะหายกันไปนะฮะเป็นเวลาหนึ่งวันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ติดเรื่องเมตตาเจโตวิมุตติเนาะ ครับได้ครับ
โอเคค่ะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปแล้วนะครับได้จ้า
วันนี้อาจารย์เบียร์ให้เกียรติมาเยือน
ครับ ได้ครับ
รบกวนเซลฟี่หน่อยค่ะ
ถึง ถิ่น
ได้เลย
เมืองหลวงพ่อโสธร
มาไหม หนึ่งสอง
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับอนุโมทนาด้วยครับ เออเมตตาเจโตวิมุตติเหรอ
รับขนมด้วยนะคะตอนนี้เรามีไลฟ์สดนะคะสามช่องทางนะคะ
มัน มันก็เป็นศัพท์แสงอะนะเอาจริงๆเท่าที่ผมเข้าใจก็คือ
ทาง TikTok YouTube แล้วก็ Facebook
มันก็ คือความเมตตาที่แท้จริงเมตตาที่ปราศจากความ
นะคะสามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับอนุโมทนาด้วยครับพี่ขอบคุณครับเออมันก็เป็นเมตตาที่ปราศจากมันก็คือเมตตาที่ปราศจากราคะเนาะ ครับได้ครับ ครับผม หนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะอนุโมทนาด้วยนะครับคุณยาย
เชิญเลยค่ะ
ครับ อ่ะ พูดถึงนะเมตตาใช่ไหมก็คือเราก็คือเมตตาที่ปราศจากราคะไงเราเมตตาก็คือเรามีความ
ตอนนี้โอ้โหแอดมินของเรากำลัง
สงสารอะสงสารเขาอย่างเงี้ยสงสารเขาแบบจริงๆโดยที่ไม่
ไลฟ์สดนะคะสามช่องทาง
ได้หวังอะไรตอบแทนเราแค่แค่
TikTok Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ
เรามีความเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย
เชิญเลยค่ะ
ต่อผู้อื่นเออ เราเราไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทนใช่ป่ะเราสงสารเขาเราอยากให้เขาได้ดีขึ้นก็จริงแต่ว่า
ใส่แว่นดำด้วยเท่ๆเลยนะ
มันมันเป็นแค่เป็นความเมตตาสงสารกัน
แซวๆนะคะแซวๆใจเย็นๆแล้วนะคะบรรยากาศ
อ่ามันยังไม่ไปถึงกรุณาที่จะต้องลงมือช่วยถูกป่ะ หรือมุทิตาที่มีความยินดีในในสิ่งที่
ลูกหลานหลวงพ่อโสธร
เขาทำดีมุทิตาในสิ่งที่เขาได้สิ่งดีๆในชีวิตเขาเนี่ยมุทิตาความยินดี
เป็นจังหวัดแรกเลยนะคะที่อาจารย์ไม่ว่าเลยสักคำไม่ด่าเลย นะคะเพราะว่าพวกเราน่ารักนะคะมีขนมแจกอีกด้วย
เมตตาเนี่ย มันช่วยขจัดอะไรมันช่วยขจัดความโกรธความพยาบาท
ไปที่ไหนก็ต้องมีขนมแบบนี้ให้ทุกคนเลยเหรอคะ
เมตตาเนี่ย
สุดยอดเลย
ช่วยทำลายความพยาบาท
อ่า
ถ้าเรามีความเมตตาความพยาบาทมันก็จะถูกทำลายไปถูกไหม
นะคะ โอเคเลยค่ะนะคะ
เพราะว่าเราเมตตาสงสารเขาเราก็จะไม่พยาบาทเขาไงแต่เวลาที่เรามีอ่าต่อมาก็คือเมตกรุณาใช่ป่ะเวลาที่เรากรุณาเขาเนี่ยมันจะช่วยละอะไรมันจะช่วยลดการเบียดเบียนเพราะว่าอะไรเราช่วยเหลือเขามันจะฆ่าความเบียดเบียนออกเห็นป่ะพยาบาทตายไปแล้วเบียดเบียนก็ตายตามไปด้วยเพราะเรามีความเมตตากรุณาใช่ไหม
โอ้โห เบบี้มาถ่ายด้วยนะคะ ตอนชอบมาอย่าลืมให้เขาดูนะคะว่า มาถ่ายรูปกับอาจารย์เบียร์ นะคะลูกอยู่ในเฟรมด้วยนะ
เสร็จแล้ว มุทิตาเนี่ยมุทิตาก็คือเรายินดีกับความกับสิ่งที่เขาได้ไม่ว่าจะมันเป็นความในสิ่งดีๆที่เขาได้ยินดีกับบุญที่เขาได้ทำความดีที่เขาได้ทำ
ระวังสลับกล้องนะคะ
มันฆ่าอะไร มันฆ่าความริษยาเนี่ยมันคือ เมตตากรุณามุทิตาเนี่ยมันฆ่าความริษยาเออ
รอสักครู่นะคะ
ส่วนอุเบกขาฆ่าอะไรฮะ
อุ้ยมาเป็นครอบครัวเลยทั้งครอบครัวเลยโอ้หลับมาเลยภาพนี้ก็เป็นภาพที่ประทับใจสุดๆลึกซึ้งเข้าถึงธรรมะ
ฆ่าอะไรฆ่าความยึดมั่นถือมั่นถูกไหม เออมันก็ความยึดความยึดมั่นถือมั่นว่าเขาจะต้องเป็นไปตามความพึงพอใจของเราเนี่ยมันฆ่าความยึดมั่นถือมั่น
เข้าถึงของแท้นะคะ
ก็วางอุเบกขาอืม
โอ้โหสุดยอดเอาขนมให้ด้วยนะคะ
ไม่ถูกสั่งสอนเลยครับอะไรโย อืมวางเฉยถูกต้อง ไม่ต้องไปยินดีร้ายเราทำหน้าที่ของเราเหมือนเดิมการอุเบกวางวางอุเบกขาเราทำหน้าที่ของเราเหมือนเดิมเลย
อย่าลืมเช็ครูปนะคะถ้าใช้ไม่ได้ทำไงคะแอดขาวนใหม่
ทำตามเหตุตามปัจจัยเหมือนเดิมทำหน้าที่ของเราในฐานะหน้าที่ที่เราเป็นเนาะ
โอเคนะคะถ่ายซ่อมได้เลยอุ้ย
ทำเสร็จเราก็ไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งนั้น
เท่าที่ทำงานมาประสบการณ์ที่สะสมมานี่คืองานแรกเลยนะคะที่รู้สึกว่าซ่อมได้คือถ้าคุณถ่ายภาพมาแล้วมันไม่ work คุณสามารถไปต่อคิวได้
อ่าไม่ต้องไปคาดหวังกับอะไรเออ พรุ่งนี้คนตื่นธรรมเข้าเรือนจำไปบรรยายธรรมใช่แล้วจ้า
นะคะ เป็นความใจดีของอาจารย์มากเหมือนที่อาจารย์สอนพวกเราว่า
ผมไม่ยึดมั่นถือมั่นแต่ผมยืดแข้งยืดขา
ต้องมีเมตตา
เส้นยืดเหรอจ้านั่งนานใช่ไหมเราอ่ะ
นะคะ พรหมวิหารสี่นะคะสุดยอดเลยค่ะแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอาจารย์บอกไม่ต้องมี
ใครคิดถึงอาจารย์นะวันพรุ่งนี้ดูย้อนหลังเอา
อยู่กับความเป็นจริงเท่านั้นทำเหตุให้ดีเดี๋ยวผลดีเองไม่มีอะไรเอาเขาลงได้จริงๆนอกจากลิฟต์ที่เขากดเองเท่านั้นนะคะ
ไปดูในช่องแดง ไปดูย้อนหลัง ถ้าอาจารย์ไปบวชอยากให้แอดมินมาสอนแทนก็แล้วแต่อาจารย์นะครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ ยิ้มนะคะ เคยเห็นอาจารย์ไปให้สัมภาษณ์ในบางรายการบอกว่าเดี๋ยวนี้อาจารย์ยิ้มเก่งแล้วนะคะเป็นยิ้มแบบยิ้มค้างไว้อย่างนี้เลย
แฟหมดยังยายแหลมกาแฟหมดแล้วจ้า
ยิ้มธุรกิจ
สงสารอาจารย์จังคงเหนื่อยมากแต่เหนื่อย
เป็นยิ้มแบบยิ้มค้างไว้เลยท่าเดียวตลอดกาล
คิดว่าอาจารย์คงเต็มใจเหนื่อยอนุโมทนาบุญกับอาจารย์ด้วยอนุโมทนาด้วยนะครับสาธุ
นะคะ ท่าเดียวตลอดไป เอกลักษณ์
แอดแหลมมาดูข้อความข้อความฝากบอกไหนฮะ
แซวนะคะแอบแซว ใกล้แล้วจากไม่โดนจะโดนด่าแล้วนะคะ
เอ็ม ซี พูดเก่งพอๆกับแอดมิน
อ่านะคะ
อันนั้นเขาทำเป็นอาชีพไง
อ่ามาเป็นครอบครัวเลยสุดยอดเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อืมเขาต้องพูดเก่งเขาพูดเก่ง อ่ะนี่อ่ะให้ดูแถวนะฮะแถวแถว
มาเซลฟี่เองก็ได
ครับอ๋อมาแล้วเซ็นตรงไหนเอ่ย
้
มีอันนี้ค่ะ แล้วก็นี้เดี๋ยวสำเนาถูกต้องแล้วก็
ครับผม อืม
ชื่อแล้วก็เบอร์โทร
อืมอืม
ขนาบซ้ายขวาเลยค่ะ
ครับ ตรงนี้โอเค
เท่ากับ
ส่งเลขบัญชีให้หน่อย
ตอนนี้อาจารย์ก็จะต้องออกอีเวนท์ทุกวันใช่ไหมคะทุกวันเลยเหรอคะไม่มีเว้นวันหยุดเลยโอ้โหแปลว่าใช้งานร่างกายหนักมาก
อันนี้ ครับ
ปกตินั่งขายน้ำพริกอยู่ดีๆนะคะ ตอนนี้ต้องวิ่งแล้วเดินงานนะคะเดินสาย
ครับ แล้วก็เดี๋ยวส่งให้
พรุ่งนี้ไปเชียงใหม่นะคะไปพักใจที่เชียงใหม่นิดนึงได้พักไหมคะ
เอไลน์ไลน์พี่โอใช่ไหมไลน์คุณโอถูกไหมเดี๋ยวนะไลน์ไลน์ไหนเอ่ย
ไม่ได้พักทีมงานก็จะไปด้วยตลอดไปกลับใช่ไหมคะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
เดี๋ยวผม
ค่ะ
ชึบ
อ่าโอ้มีคนขับเจ็ตเป็นของตัวเอง นี่คือพลขับนะคะสุดยอดเลยค่ะนี่มีคนขอถ่ายรูปกับ
อ้อมาแล้วมาแล้ว
เขาเรียกว่าเป็นตำแหน่ง เดี๋ยวคิดตำแหน่งให้ก่อนเอาแบบพรีเมียมสุดๆไปเลยนะคะอะไรนะคนไม่ใช่นะคะไม่ใช่คนใช้นะคะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรคะ
เดี๋ยวผมส่งเลขบัญชีให้ครับพอดี ไม่ใช่คนใช้แต่เป็นคนถูกใช้
เป็นคนขับรถที่แบบ exclusive สุดๆเพราะได้ฟังธรรมะตลอดทางใช่ไหมคะ
เก็บกระโดดแล้วครับ
ผู้ติดตามนะคะ ขับเป็นทั้งรถ
อันนั้นเลยครับผม
เรือเครื่องบินได้หมดถูกไหมคะ
โรบินสันแปดริ้วโรบินสันไลฟ์สไตล์
สุดยอดยักคิ้วอย่างเดียวนะคะ
ฉะเชิงเทราจ้า
แซวนะคะแซวนะคะ
โอ้ย แหม
อ่า
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่กับคุณปูปิยมาศตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้อยู่กับพี่ปูใช่พี่ปูปิยมาศแต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ฉะเชิงเทรา
ใกล้หมดคิวแล้วค่ะ อ่าสลับซ้ายขวาได้เลยค่ะ
นะฮะ
อย่างนี้ทุกวันนี้ก็ไปเดินห้างช้อปปิ้งไม่ได้แล้ว
ที่นี่เป็นรอบสองใช่แล้วจ้ารอบสองจ้า รอบแรกอยู่ที่หมู่บ้านแมกไม้เมื่อเมื่อตอนเช้านะฮะ
ไปตรงไหนโดนดักถ่ายรูปแน่นอน
อยากได้กระโถนมาป่าผีผีไม่มีจริงจ้า
ฉี่ในปั๊มได้ไหมคะ มีคนแอบมองใช่ไหมคะ
ผีผีเนี่ยพระพุทธเจ้าเรียกว่าอมนุษย์จ้า
แอบ แอบส่องอาจารย์ตลอด
แล้วมันก็ไม่ใช่ผีที่เราคิดคิดเองด้วยว่าแบบเอ้ยผีคือคนตายแล้วเป็นวิญญาณล่องลอยไม่ใช่จ้า
ชีวิตส่วนตัวอาจารย์หมดเลย
เข้าใจผิด
แปลว่า
ผีมีจริงผีไม่มีจริงจ้า
อะไรก็แล้วแต่มันต้องแบบไม่มีใครได้ทั้งหมดของชีวิตต้องได้หนึ่งอย่างเสียหนึ่งอย่างไป
มันก็ขึ้นอยู่ว่าเรานิยามผีว่ายังไงอ่ะนะจ๊ะ
ใช่เลย
ถ้าเรามองว่าเออเราแบบ เราเป็นคนไม่มีสติเราล่องลอยไปลอยมาแล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะอย่างเงี้ยเออแล้วเราแบบ เราก็รู้สึก เหมือนคนแบบ ลอยไปลอยมาเออไม่มีหลักเกณฑ์ในการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนเราก็เหมือนผีถูกไหมอืม
ใกล้หมดคิวแล้วค่ะอีกอีกสองคิวสองคิว
เคยเคยเห็นผียังอ่ะแอดไม่เคยอ่ะ
โอ้โหมีมะม่วงมาฝากอาจารย์ด้วย
ไม่เคยเห็นผี เคยเห็นแต่มนุษย์
โอเคนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแชร์โอเคค่ะ
ผมเห็นตอนส่องกระจก <laughs> ว้าย
ได้เลยค่ะ
ผีพ่อผีแม่ยังมีวายผีพ่อผีแม่อะไรอ่ะ
ทางนู้นเลยค่ะคุณพี่เข้าคิวได้เลย เดี๋ยวดิฉันต่อคิวได้ดีกว่า
อ่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะลงไลฟ์แล้วนะฮะเพราะว่าอาจารย์มีประชุมนะนี่อ่ะ
ใช่อาจารย์จะมีประชุมแล้วนะคะทุกคนค่ะใครดูไลฟ์สดตอนนี้รีบกดไลค์นะคะสามช่องทาง TikTok Facebook แล้วก็ YouTube เพราะว่าตอนนี้แอดอาจารย์จะมีประชุมหรือแอดไม่ไหวแล้วนะคะไม่ใช่นะคะแอดบอกว่ายาวไปได้ถึงหกโมงเย็น
เออ
นะคะเดี๋ยวตอนนี้พิธีกรขออนุญาตถ่ายถ่ายภาพกับเขาบ้างสักหนึ่งแชะ
อ๋อได้ครับ
นะคะเดี๋ยวที่ฉันจะต่อคิวตรงนี้
<laughs> ต่อเลยต่อเลยอ่ะ
อ่า อะไรนะจ๊ะ
นี่
ไม่ได้เลยค่ะต้องให้ทางนี้นะคะ
เหนื่อยจัง ไม่ใช่
ขอบคุณค่ะ
ปาดเหงื่อปวดฉี่ว่ะ
อุ้ยตาหนูละคิวสุดท้าย
เออ เออเราควรจะยังไงดีโอเค ลงไลฟ์ดีกว่า
โอเคค่ะขออนุญาตนะคะคิวสุดท้ายคิวสุดท้ายค่ะ ไม่ท้ายนะคะ
แหมแอดแหลมชวนพิธีกรคุยอีกแล้ว
นะครับจะหมดแล้วนะหมดแล้วหมดเลยนะ
ผีจริงๆไม่มีแต่ผีหลอก เราไปปรุงแต่งไง
โอเคค่ะขออีกโอเคค่ะเชิญเลยค่ะ
อืม อาจารย์มีผ้ายันไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อาจารย์ไม่มีผ้ายันอย่ามีแต่เท้ายันจ้าอยากลองนะลองได้นะ
ให้ขนมปังทั้งคันรถเลย
ขอพิธีกรขอเบอร์โทรพิธีสาวสวย
สุดยอดไปเลยนะคะรับขนมด้วยนะคะ
ขอเบอร์โทรพิธีสาวสวยให้หน่อยไม่ต้องรีบพิมพ์ขนาดนั้นพิธีกรใช่ไหม
ทีมงานของอาจารย์เก่งมากๆเลยนะคะ
แหมรีบพิมพ์เกิน
ไหนจะไลฟ์สดไหนจะแจกขนมจัดระเบียบโอ้โหทุกสิ่งอย่างจริงๆ
อืม
นะคะวันนี้งานจะออกมาเต็มรูปแบบแบบนี้ไม่ได้เลยถ้าขาดทีมงานของอาจารย์เบียร์นะคะเพราะว่าทีมงานของอาจารย์คือเก็บทุกสิ่งอย่าง
ผีจับหัวมีครับ โอ้ย นี่ อะไรจะมาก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 ในกามขนาดนั้น
นะคะ
มันคันเหรอ
สุดยอดเลยค่ะ หมดแล้วนะคะโอ้สุดยอด
โรบินสันที่ไหนครับโรบินสันแปดริ้วจ้าฉะเชิงเทราจ้าแอดมินส้มแอดมินส้ม
มีใครจะถ่ายภาพอีกไหมคะหมดแล้วนะเชิญเลยครับเชิญเลยฝั่งนู้น
ไปแล้ว ขออนุญาตนะฮะ
สุดท้ายสุดท้ายเชิญเลยค่ะ
ลงไลฟ์แล้ว เดี๋ยวจะไปประชุม
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะโอเคค่ะ
เดี๋ยวผมต้องลงไลฟ์ด้วยผมจะเข้าห้องน้ำด้วยก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนด้วยนะฮะ
เอาละวันนี้นะคะขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมสนุกกับกิจกรรมนะคะเสวนาธรรมกับอาจารย์เบียร์นะคะ
ก็ถ้าเกิดว่า พูด พูดอะไร ผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
แล้วเดี๋ยวปีหน้าเราว่ากันใหม่ว่า งานของเราแขกรับเชิญจะเป็นใครนะคะ
ไปแล้วอนุโมทนากับทุกท่านทุกคนด้วยนะมีสตินะเจริญอกุศเจริญกุศลนะ
ปีนี้เป็นเกียรติอย่างมากนะคะก่อนที่ท่านจะบวชนะคะ
อกุศลที่มันเกิดขึ้นทำให้มันอย่าอย่าให้มันเกิดอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วทำให้มันดับนะครับมีสติสัมปชัญญะนะทำให้กุศลที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
โอเคนะคะ
ไปแล้วฮะรักษาเนื้อรักษาตัวรักษากายรักษาใจของตัวเองนะ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะไปหาพี่ชายเลยค่ะ
กลับมาที่แก้ที่ตัวเรากลับมารักษากุศลที่ตัวเรานะครับผมแล้วเราจะมีความสุขมากมีความทุกข์น้อยนะฮะไปแล้วขอตัวนะครับ
ถ่ายภาพได้นะคะเชิญเลยค่ะ โอเค นะคะไม่มีสุดท้ายใช่ไหมฮะ ปกติเราจำกัดไหม